ศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์ ศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตรานะคะ ดิฉันจะขอเล่าประวัติโดยย่อของท่านสักนิดนะคะ ท่านนะคะมีประสบการณ์ทำงานนะคะเป็นศาสตราจารย์ทางเคมีนะคะณ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะอดีตท่านเป็นคณบดีบัณฑิตวิทยาลัยนะคะประธานสภาอาจารย์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ ท่านมีผลงานวิจัยจำนวนมากเลยนะคะมีผลงานวิจัยนะคะที่ตีพิมพ์ในวารสารวิทยาศาสตร์ทั้งในและต่างประเทศนะคะกว่า 80 เรื่องนะคะสิทธิบัตรนะคะผลงานวิจัย 4 รายการนะคะเป็นเจ้าของนะคะสารสกัด จากธรรมชาตินะคะหลาย ตัวด้วยกันนะคะตัวอย่างเช่นส้มกาซิเนียนะคะแล้วก็เปลือกมังคุดนะคะ ปัจจุบันนะคะท่านดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการนะคะบริษัทเอเชียน ไฟโตซูติคอลจำกัดมหาชนนะคะบริษัทเอเชียนไลฟ์จำกัด บริษัทกรีนโกจำกัดนะคะในวันนี้นะคะท่านก็จะมาพูดถึงนะคะ งานวิจัยมังคุดไทยค่ะว่าสามารถที่จะ นำมานะคะพิชิตโรคร้ายได้อย่างไรนะคะ อย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะมังคุดไทยเนี่ยนะคะเป็น ผลไม้นะคะที่ถือว่าเป็นควีนนะคะเป็นราชินีนะคะของผลไม้นะคะวันนี้เราก็จะได้ทราบนะคะว่านอกจากจะมีตำแหน่งเป็นราชินีผลไม้ไทยแล้วเนี่ยนะคะยังมีคุณประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะขอทุกท่านนะคะให้การต้อนรับและกราบเรียนเชิญค่ะศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตราค่ะ
ครับ ท่านผู้ช่วยอธิการบดี ท่านรองคณบดี คณะวิทยาศาสตร์และศิลปศาสตร์นะครับ นิสิตนักศึกษา นักวิชาการ และผู้สนใจ ทุกท่านที่นั่งอยู่ในที่นี้แล้วก็ที่กำลังชมผ่านทางอินเทอร์เน็ต ผมมีความยินดีที่มา บรรยาย งานที่เกิดขึ้นจากการวิจัยของเราในวันนี้นะครับ โดยเฉพาะยิ่งเพิ่งจะมากำแพงแสนเป็นครั้งแรกในวันนี้ แล้วก็มีความยินดีแล้วก็โห นะสถาบันใหญ่เหลือเกิน นักศึกษาที่น่าจะภาคภูมิใจใช่ไหม ใช่ไหมครับโอ้ใช่ก็ต้องพูดดังๆสิเนาะใช่ไหมครับ โอเคนะครับที่ผมต้องการทำตรงนี้เพื่อจะปลุกให้ตื่น แล้วก็ คือ สิ่งที่เราอยากจะสื่อต่อไปก็คือว่า สิ่งที่เราทำเนี่ย มันน่าจะเป็นประโยชน์กับ นักศึกษานักวิทยาศาสตร์ที่กำลังทำงานวิจัย เพื่อจะ ให้เห็นว่าถ้าหากว่าเรามีทิศทางที่ชัดเจน ทำงานอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย ในทิศทางเดียวกันอย่างไม่ย่นย่อในสุดเราก็จะนำ ทำให้เราไปประสบความสำเร็จได้นะครับ เริ่มงานวิจัยของเราที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เมื่อประมาณ32ปีที่แล้ว เกิดหรือยังในนี้ ยังไม่เกิดนะ32ปีที่แล้วก็คือเปลือกมังคุดมันเป็นมลภาวะอยู่ข้างถนนเต็มไปหมดที่หาดใหญ่ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ความรู้สึกของเราก็คือว่าถ้าหากว่าเราสามารถที่เอาเปลือก เอามาสกัด เอามาสิ่งที่เอาแต่สิ่งที่ดีมาแล้วมาใช้เป็นประโยชน์แล้วส่วนที่ไม่ดีเราก็ทิ้งไป เราก็จะก่อให้เกิดประโยชน์นะฮะโดยเฉพาะยิ่งถ้าสามารถทำให้เป็นประโยชน์ในทางการแพทย์แล้วก็ยิ่งดีใหญ่ แล้วส่วนที่เหลือก็จะได้ทิ้งไปเป็นการกำจัด มลพิษจากสิ่งแวดล้อมไปด้วยในตัวนะครับเราจึงได้มีการเริ่มงานวิจัยนี้เป็นงานวิจัยของนักศึกษาปริญญาตรีซึ่งต่อมาก็เป็นงานวิจัย วิทยานิพนธ์ปริญญาโท ในระหว่างที่เราทำงานวิจัยตรงนี้ก็มีลุงเขียวพัชรินทร์ นักการพะโลงนะที่ทำความสะอาดห้องแลบผมก็มาบอกว่าไอ้ที่อาจารย์พิเชษฐ์เนี่ย ทำเนี่ยมันดีนะก็ลุงก็ใช้ประโยชน์มากมายทำให้แผลหายแล้วก็แก้ท้องร่วงอย่างที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้นี้ จากประกายที่ลุงเขียวจุดนะครับเราก็มีการเอาเปลือกมังคุดเนี่ยมาสกัด แล้วก็ศึกษาคุณสมบัติทางเภสัชนะทางชีวะทางการแพทย์ว่าจะมีคุณสมบัติ ตามที่ลุงเขียวพัชรินได้มีการระบุไว้หรือไม่ เรามีการสกัดสารออกมาทั้งหมด20กว่าตัวด้วยกัน สารเหล่านี้หลังจากทำให้บูดเสร็จแล้วเราก็ศึกษาหาโครงสร้างตามหลักของวิชาทางเคมีนะครับแล้วเราก็พบว่าสารกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มแซนโทนนะครับ เราสกัดแซนโทนมาได้20กว่าตัวนะครับก็เป็นงานวิจัยของ นักศึกษาปริญญาโทนะฮะคนหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็เป็น รองคณบดีคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็ตำแหน่งเดียวกับอาจารย์วีรชัยตอนนี้นะครับ ก็เป็นคือดร.วิลาวัลย์มหาบุษราคำนะฮะก็เป็นรองศาสตราจารย์เหมือนกันอาจจะกำลังขึ้นเป็นศาสตราจารย์เร็วๆตามอาจารย์วีรชัยแบบที่ พิธีกรได้แนะนำไปเมื่อกี้ในการที่มันต้านการอักเสบได้ปีเป็น3เท่าของแอสไพรินในขณะที่มันระงับการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียเนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีเพราะว่านี่คือ สิ่งที่ควรที่นำไปใช้ในการทำเป็นเครื่องสำอางเพื่อจะดูแลปัญหาสภาพผิวเรื้อรังนะครับ นอกจาก 2A แล้วนะฮะมันก็มี A ที่ 3 ครับ คือ antioxidant นะฮะ คุณสมบัติ gm1 ที่ 3 ก็คือต้านอนุมูลอิสระได้ดีทีเดียวนะครับ ดีฉมังมากนะฮะ ดีกว่าวิตามิน E ซะอีกนะครับแล้วก็งานชิ้นนี้เป็นงานที่เราพิมพ์เผยแพร่ในวารสารนานาชาติได้มีการนำไปกล่าวถึงเรามีการเอ่ยถึงในวารสารในงานวิจัยหลายๆชิ้นถือว่าเป็นการนำไปอ้างมากที่สุดในโลกฉบับหนึ่งนะครับ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีคุณสมบัติ A ที่ 4 คือ anti allergy ต้านอาการแพ้ คุณสมบัติทั้ง 4 ประการมาจากสารตัวเดียวกัน คือ gm1 จากเปลือกมังคุดนะครับคือ 4A ขึ้นต้นด้วยภาษาอังกฤษด้วยตัว A เพราะนั้นก็เรียกคุณสมบัติ 4A นะครับซึ่งถ้าหากสารตัวหนึ่งมีคุณสมบัติ 4A อย่างนี้มันก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีและน่าตื่นเต้นโอกาสที่จะพัฒนาต่อไปเป็นให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ มีประโยชน์ต่อมนุษย์ก็น่าจะมีมากทีเดียวนะครับ เนื่องจากว่า ตอนนั้น ทุนรอนในการทำวิจัยหรือการพัฒนาของเรา มีน้อยนะฮะ ในการทำผลิตภัณฑ์ จาก gm1 ให้เป็นยาเนี่ยต้องใช้เงินเป็นพันล้านบาท และในขณะเดียวกันก็มีขั้นตอนที่ทาง สาธารณสุขของประเทศเนี่ยเขาบังคับไว้ว่าเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างจะ เข้มงวดนะโอกาสที่จะพัฒนาให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ นำสู่ตลาดในประเทศทั้งไม่ว่าในประเทศไทยหรือตลาดโลกก็เป็นมีขั้นตอนที่สลับซับซ้อนมากแล้วก็ค่อนข้างจะเข้มงวดโอกาสก็ไม่มีเลยเพราะสิ่งที่เราทำก็คือทำเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง แล้วก็ใช้คุณสมบัติ 2A คือต้านแบคทีเรียแล้วก็ต้านการอักเสบขณะเดียวกันก็ต้านอนุมูลอิสระเข้าไปด้วยเพื่อจะดูแลปัญหาสภาพผิวเรื้อรังนะครับ เราทำแล้วทดสอบแล้วในประเทศไทยทดสอบแล้วดีนะใช้ได้ดีตอนนั้นก็มีความรู้สึกว่า ต้องเอาออกให้ผู้บริโภคได้ใช้มีการทดสอบในกลุ่มผู้บริโภคแล้วก็มีการเริ่มจัดจำหน่ายนะครับแต่ปัญหาของประเทศไทยตอนนั้นเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วก็คือว่าการที่เราทำเครื่องสำอางจาก เปลือกมังคุดนะแล้วก็หวังจะให้คนไทยได้ใช้ ใช้ไปใช้ไปผิวจะเหมือนเปลือกมังคุดหรือเปล่า มีความกังวลตรงนั้นส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองก็คือว่าคนไทยตอนนั้นยังไม่เชื่อคนไทยด้วยกัน โดยเฉพาะยิ่งถ้าต้องใช้เครื่องสำอางกับใบหน้านะครับเพราะเราสิ่งที่เราต้องทำเพื่อให้เกิดเป็นภาคธุรกิจขึ้นมาอย่างต่อเนื่องชัดเจนอย่างไม่มีปัญหาเราก็ต้องถอยสักก้าวหนึ่งแล้วก็ไปพึ่งบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกคือบริษัทเฮงเกล ซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ในเครื่องสำอางของโลกขณะนั้น ให้ช่วยยืนยันผลการทดสอบของเรานะครับซึ่งก็ยืนยันในกลุ่มสตรีชาวเยอรมันที่มีปัญหาสภาพผิวเรื้อรังนะก่อนใช้ลักษณะสิวจะเป็นอย่างนี้เยอะนะหลังใช้ครับสิวก็หายไปนะครับก่อนใช้ หลังใช้นะสิวก็หายไปนะครับก่อนใช้รูขุมขนซึ่งลึกสิวประปรายรูขุมขนก็ตื้นขึ้นสิวก็หายไป ก่อนใช้ผิวที่หยาบกร้านหลังใช้ผิวก็เนียนขึ้นนะครับการทดสอบในกลุ่มสตรีชาวเยอรมันที่มีปัญหาสภาพผิวเรื้อรังทำ7สัปดาห์ด้วยกันทำไมถึง7สัปดาห์ก็เพื่อที่ให้คล่อมรอบเดือนเพราะเราทราบดีอยู่ว่าในช่วงรอบเดือนนั้นสภาพผิวจะแย่ลงนะครับซึ่งเราก็แทนด้วยสีแดงตรงนี้นะครับ แล้วก็ใน2สัปดาห์เนี้ยก็จะมีสีเหลืองยังอยู่นะฮะคือไม่มีอาการเปลี่ยนแปลงของสภาพผิวแต่ขณะเดียวกันก็มีสีน้ำเงินเกิดขึ้นสภาพผิวที่ดีขึ้นมาก4สัปดาห์ครับสีแดงยังมีสีเหลืองลดน้อยลงสีน้ำเงินมีมากขึ้นสีเขียวมีเกิดขึ้นใหม่นะครับก็คือสีเขียวเนี่ยก็คือสภาพผิวที่ดีขึ้นมากนะครับพอ7สัปดาห์นะครับ ก็จะมีสีม่วง ม่วงการบินไทยดีเลิศประเสริฐศรีเกิดขึ้นมาด้วย พูดอย่างนี้บ่อยๆเพราะการบินไทยเริ่มฟื้น2ปีที่แล้วพอพูดสีม่วงการบินไทยคนก็โห่เอาเพราะการบินไทยกำลังจะเจ๊ง <laughs> ตอนนี้ก็เริ่มจะดีหน่อยก็ขอใช้การบินไทยใหม่แล้วกันจริงๆสีม่วงก็คือสีมังคุดนะครับโดยรวมแล้วก็คือว่ายิ่งใช้นานสภาพผิวก็ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะครับ และ เราก็ทำ สบู่นะฮะเอา gm1 เนี่ยใส่เข้าไปในสบู่เป็นสบู่ก้อนแรกของโลกสูตรแรกของโลกที่มีสารสกัดจากมังคุดใส่เข้าไปแล้วก็ให้นักศึกษาให้นักวิทยาศาสตร์ที่อยู่ในห้องแลบของดร.สวรัตน์ ใช้ล้างหน้านะฮะวันละ2ครั้ง เธอมีปัญหานิดนึงคือแฟนไม่เคยอยากจะหอมแก้มเท่าไหร่ละนะฮะ ก็หลังจากใช้วันละ2ครั้งนะครับ ก็สภาพผิวก็เนียนขึ้นนะฮะหลังจากนั้นปัญหาก็คงจะหมดไปมั้งนะฮะโอเคและเราก็มีการทำการ สำรวจในวงกว้างนะฮะระหว่างกลุ่มผู้ที่ใช้นะฮะเราพบว่า 33% ของผู้ใช้เนี่ยพอใจมากนะฮะ 67% พอใจแล้วก็ไม่มีผู้ใดไม่พอใจเลยคือพูดง่ายไม่มีใครเอาสบู่ก้อนนั้นมาปาหัวผมนะฮะก็คือพอใจมากนะครับ และเราก็ทำครีมสิวครับโดยใช้ gm1 นี่แหละแล้วให้แต้มชัก นะครับในวันแรก สีเขียวนะก็คือ คนที่สิวหายไปนะสิวหายไปโดยที่คนยังอยู่นะคนยังอยู่ วันที่สองครับสิวก็หายไปมากขึ้นนะหมายถึงว่าจำนวนคนมากขึ้นวันที่3นะฮะเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้ว3วันนะส่วนใหญ่แล้วสิวก็จะยุบหายไปจากการแต้มเช้าแต้มเย็นนะครับ นี่ผลจากการแต้มสิวหรือเปล่า ดีขึ้นนะ ปึ๊บปึ๊บ โอเคครับแล้วก็เราก็เกิดเป็นเครื่องสำอางชุดกาซีเนียขึ้นมากาซีเนียเราคงจะจำได้นะชื่อภาษาละตินของมังคุดใช่ไหมนามสกุลแล้วก็ให้เกียรติกับมังคุดลูกนั้นนะครับก็มาเป็นแบรนด์แล้วก็ gm1 ก็คือองค์ประกอบที่ใช้ในนั้นนะครับ ก็มีครบชุดนะฮะสำหรับคนที่ต้องการประทินผิวนะทีนี้งานวิจัยในเชิงสหวิชาการของเราตั้งแต่ 1978 นะครับจนถึง 1985 จึงมีสื่อมวลชนมาเริ่มรายงานความสำเร็จของการวิจัยนะครับ ในตอนนั้นคนแรกท่านแรกที่มางานวิจัย นำเสนอต่อสื่อมวลชนก็คือ ศาสตราจารย์ดร.สง่า สรรพศรีนะครับซึ่งเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีขณะนั้น ก็เอางานของเราไปเล่าให้ไทยรัฐฟังนะ แล้วก็ท่านก็พูดถึงยาที่เราทำมาจากเปลือกมังคุดเราใช้รักษาแผลก็ปรากฏว่าแผลหายอย่างชัดเจนมีการทดสอบจาก โดยคณะแพทย์ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ว่าใช้ได้ฉมังมากๆนะครับ อันนี้งานที่ทำเนี่ยพิมพ์ในปี 2528 พวกเราในที่นี้ยังไม่เกิดพวกเรายังเป็นวุ้นอยู่หลายๆคนนะครับ 2528 นะครับหลายปีมาแล้วนะฮะ ปีต่อมาครับ หนังสือพิมพ์ฉบับใหญ่ฉบับหนึ่งคือมติชนนะฮะก็เอาขึ้นหน้าหนึ่งเลยนะครับเปลือกมังคุดแก้แผลหมองเยี่ยม อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเกือบ30 ปีที่แล้วนะครับนะฮะแล้วก็มีการเขียนบทความนะโดยผมเขาให้เขียนผมเขียนบทความก็เขียนให้เขาก็มีผมจะผ่านไปอย่างรวดเร็วเพื่อแสดงให้เห็นว่า แม้กระทั่งเดลินิวนะฮะก็มีการทำงานวิจัยของเราไปตีพิมพ์เพื่อแสดงเห็นว่ามีสื่อมวลชนให้ความสนใจเกี่ยวกับงานวิจัยของเราตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ